ความรัก กองเชียร์ปากเหม็นและลมแห่งความหวัง 141224 จากช็อตเด็ดที่โค้ชทีมชาติไทยกล้าเดินสวนทางกับนายกสมาคมจนคนเกือบ 100% เห็นด้วย แต่เราต้องแฟร์เราต้องฟังเสียงส่วนน้อยที่เห็นใจนายกแล้วก็ถามกลับว่าแค่เดินมาขอบคุณอีกไม่กี่นาทีมันจะตายเหรอ พี่น้องทุกคนครับ Let's เปิดใจกูรูสุขภาพย้ำซ้ำไปซ้ำมาซ้ำไปซ้ำมาว่าเวลานอนที่ดีที่สุดก็คือก่อน4 ทุ่มแต่เราแข่งเนี่ยตอน2 ทุ่มกว่าจะจบเกมก็4 ทุ่มแล้วเท่ากับว่าเราเริ่มทำร้ายร่างกายตัวเองละ ขณะคนทั่วไปกลับบ้านนอนจบร่างกายภายในก็เริ่มเจ็บแล้วรุ่งขึ้นตื่นมามึนๆแต่พี่น้องทราบไหมว่านักกีฬาอาชีพต้องทำอะไรอีกบ้างหลังจากจบเกมเดินกลับห้องแต่งตัวซึ่งนี่คือเหตุสำคัญที่โค้ชอิชิอิบอกจบเกมขอให้รีบเข้าเพราะนอกจากรุ่งขึ้นต้องบินแล้วมีอีกหลายอย่างต้องทำ every second counts อ่ะ กลับเข้ามาก็ต้องผลัดกันอาบน้ำเปลี่ยนชุดเพราะขณะห้องอาบน้ำในยุโรปนี่ทีมระดับโลกก็ยังมีไม่พอให้อาบทีทั้งทีมนะฮะก็ต้องสลับไปสลับมา มีประชุมทีมสั้นๆบางคนต้องปฐมพยาบาลเบื้องต้นต้องทานอาหารเบาๆพวกขนมปังผลไม้โยเกิร์ตฟื้นฟูร่างกายซึ่งถ้าเป็นทีมระดับโลกนี่จะต้องมีกฎเข้ม ต้องทานหลังจบเกมภายใน1 ชั่วโมงฮะ หมอแล้วก็ทีมกายภาพก็จะเช็คอาการแล้วก็วิเคราะห์วางแผนการรักษาเพื่อจะนัดนักเตะที่เจ็บไปเจอที่ห้องรักษาที่โรงพยาบาลต่อ ทีมงานต้องเก็บชุดไปซักเก็บอุปกรณ์ทำความสะอาดห้องอย่างน้อยก็ต้องมีอีก1 ชั่วโมงนี่ก็เท่ากับว่าเลย5 ทุ่มแล้วนะฮะหลังจากนั้นก็ต้องขึ้นรถบัสกลับที่พักทานอาหารณที่พักคุณหมออาจจะต้องดูอาการแล้วก็แจกยาสำหรับคนบาดเจ็บเป็นรายคน ก่อนจะขึ้นห้องพักตรงนี้ก็ใช้เวลาอีกอย่างน้อย1 ชั่วโมงเท่ากับว่าต่อให้บริหารเวลาดีสุดๆเนี่ยกว่าจะได้นอนก็เลยเที่ยงคืนตีหนึ่งแล้ว แล้ววันต่อไปก็ต้องรีบบิน flight เช้าเพื่อไปสิงคโปร์เหตุที่ต้องบิน flight เช้าก็เพราะว่าจะได้ปรับตัวแล้วก็มีโอกาสซ้อมในช่วงเย็น ซึ่งทุกสายตาก็จับจ้องนะฮะเพราะว่ากระแสวิจารณ์นายกนี่แรงมากว่าคุณแป้งจะ